วันนี้ผมจะพาทุกคนมาสัมผัสความหรูหรานะครับและอากาศบริสุทธิ์ด้วยเครื่องฟอกอากาศมาตรฐานระดับโลกนะครับที่มาพร้อมระบบหมุนเวียนอากาศ สามร้อยหกสิบ องศา และออกแบบมาเพื่อคนที่เลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าเครื่องฟอกอากาศเนี่ยตอนนี้เป็นสิ่งที่ทุกบ้านควรต้องมีนะครับไหนจะปัญหาเรื่องฝุ่นนะใครที่เลี้ยงสัตว์อีกก็จะเจอทั้งขนไรฝุ่นแบคทีเรียไวรัสต่างๆนะครับทำให้เราเนี่ยต้องใส่ใจในการเลือกเครื่องฟอกอากาศเป็นพิเศษเลยครับวันนี้ผมเลยอยากมาแนะนำเครื่องฟอกอากาศที่ออกแบบมาเพื่อคนเลี้ยงสัตว์กันครับสวัสดีครับผมปลื้มปิตินะครับวันนี้เราอยู่กับ Coway Noble นะครับเครื่องฟอกอากาศสุดล้ำจาก Coway ที่สามารถฟอกอากาศได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับและครอบคลุมพื้นที่ได้กว้างถึง หกสิบหก ตารางเมตรครับตอบโจทย์คนที่เลี้ยงสัตว์ด้วย Pet Filter นะครับที่สามารถกรองขนสัตว์ได้อย่างดีเยี่ยม ในส่วนของดีไซน์นะครับต้องบอกเลยว่าดูทั้งล้ำทั้งเรียบหรูสุดๆนะครับจะไปวางมุมไหนของบ้านเนี่ยก็คือดูสวยเหมือนเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งเลยแถมมีรางวัลการันตีด้านการออกแบบด้วยนะครับขนาดตัวเครื่องนะครับกว้าง สามสิบสองเซนติเมตรลึก สามสิบสองเซนติเมตรสูง แปดสิบจุดห้าเซนติเมตรและน้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ สิบห้า กิโลกรัมครับและรุ่นนี้ยังมีล้อลากถึง สี่ จุดนะครับสามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวกเลยรุ่น Noble จะมีหน้าจอระบบทัชสกรีนนะครับทันสมัยสามารถเลือกปรับโหมดได้ตามใจเลยและมาพร้อมหน้าจอแสดงคุณภาพอากาศนะครับและค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และ พี เอ็ม หนึ่งจุดศูนย์ ได้แบบเรียลไทม์ ฟังก์ชันการฟอกอากาศเนี่ยมีให้เลือกถึง สี่ โหมดด้วยกันครับ Smart Mode เป็นโหมดการฟอกแบบออโต้นะครับโดยเครื่องจะทำการดักจับฝุ่นและฟอกอากาศในห้องให้อัตโนมัติ Turbo Mode ครับเป็นโหมดที่จะเร่งฟอกอากาศอย่างรวดเร็วอันนี้ใช้ได้ตอนในบ้านเรามีกลิ่นหรือฝุ่นควันที่ไม่พึงประสงค์และต้องการกำจัดให้เร็วที่สุด Silent Mode ครับก็คือโหมดเงียบเสียงจะเบาลงโหมดนี้เหมาะใช้กับตอนนอนครับผมและดูนี่ครับแผ่นปล่อยลม Air Pop Up Motion ฮะจะลดตำแหน่งลงมา Pet Mode เป็นโหมดพิเศษที่เกิดมาเพื่อคนเลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะครับเขาจะช่วยกรองฝุ่นละอองและขนจากสัตว์เลี้ยงช่วยดูดกลิ่นไม่พึงประสงค์จากสัตว์เลี้ยงได้อย่างดีเยี่ยมมาพร้อมฟังก์ชัน Air Pop Up Motion นะครับเปลี่ยนทิศทางแรงลมได้ตามต้องการและปล่อยอากาศบริสุทธิ์แบบ สามร้อยหกสิบ องศาครับอย่าง normal ลมจะถูกปล่อยออกมารอบทิศทางครับส่วน front ลมจะถูกปล่อยออกมาเฉพาะด้านหน้าและ back ปล่อยลมที่ฟอกแล้วออกไปทางด้านหลังนั่นเองครับเครื่องฟอกอากาศ Noble เขามี โฟร์ ดี Filter นะครับสามารถกรองอากาศได้ถึง ห้า step ด้วยกันไล่ตั้งแต่ชั้นแรกนะครับนั่นคือ Pre Filter ที่จะมีอยู่ทั้ง สี่ ด้านช่วยดักจับฝุ่นสิ่งสกปรกและเกสรดอกไม้ต่อมา Fine Dust Filter นะครับกรองฝุ่นขนาดเล็กไวรัสและแบคทีเรีย Pet Filter ช่วยกรองขนสัตว์ฝุ่นผงฝุ่นละอองขนาดเล็กที่มาจากสัตว์เลี้ยงและช่วยดูดกลิ่นไม่พึงประสงค์ที่เกิดจากสัตว์เลี้ยงอันนี้ตอบโจทย์มากๆครับ Deodorization Filter นะครับมี สอง ด้านแผ่นกรองคาร์บอนดูดกลิ่นไม่พึงประสงค์ก๊าซพิษและควันบุหรี่ต่างๆ Double HEPA Filter นะครับมีทั้ง สี่ ด้านแผ่นกรองพิเศษที่มีคุณภาพสูงผลิตจากเส้นใยไฟเบอร์กลาสถักทอจนมีขนาดเล็กมากทำให้ดักจับฝุ่นได้ละเอียดมากขึ้นครับพร้อมสารเคลือบที่ช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียไวรัสเชื้อราในอากาศได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ และอีกหนึ่งความพิเศษของรุ่นนี้นะครับ คือเขามาพร้อมกับ ยู วี ซี ฆ่าเชื้อโรคภายในเครื่องทุก สิบสอง ชั่วโมงครั้งละ ยี่สิบ นาทีครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ว้าวเลยนะครับ คือหน้าจอแสดงสถานะคุณภาพอากาศและไฟ แอล อี ดี แสดงค่าฝุ่นแบบเรียลไทม์อีกด้วยนะครับ อย่างเช่น สีฟ้าแปลว่าอากาศบริสุทธิ์ สีเขียวมีมลพิษเล็กน้อย สีเหลืองมลพิษปานกลาง และสีแดงมลพิษมาก และยังมีปุ่มเปิดปิดไฟให้เลือกใช้งานได้ตามต้องการ แต่ถ้ากดปุ่มนี้ค้างไว้ สาม วินาทีนะครับ ตัวเครื่องจะเข้าโหมดล็อกป้องกันเด็กมากดเล่นครับ สรุปข้อดีของ Coway Noble นะครับ รุ่นนี้เหมาะสำหรับคนที่เลี้ยงสัตว์นะครับ และยังฟอกอากาศได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศาเลย มาพร้อมกับ โฟร์ ดี Filter นะครับ เรียกได้ว่าได้อากาศดีทั้งเราและน้องสัตว์เลี้ยงของเราไปด้วยในตัวเลยครับสำหรับการติดตั้งนะครับ จะมีพี่ช่าง ซี ที ที่มีความชำนาญเข้ามาบริการติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ รับประกันสินค้าและอะไหล่ซ่อมฟรีตลอดอายุสัญญาครับ ส่วนเรื่องการเปลี่ยนล้างทำความสะอาดไส้กรองเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะทาง Coway เนี่ยเขามีโคดี้เป็นผู้เชี่ยวชาญที่เข้าบริการดูแลทำความสะอาดตัวเครื่องทุก สอง เดือน และเปลี่ยนไส้กรองทุก สี่ เดือน ฟรีแบบไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมครับ แล้ว Coway เนี่ยเขามาพร้อมระบบ Subscription นะครับ เหมือนที่เรา sub พวกวิดีโอสตรีมมิ่งรายเดือนเลย ข้อดีของการ Subscription นะครับก็คือ หนึ่ง ราคาจับต้องได้ไม่ต้องจ่ายเป็นเงินก้อนครับ สอง ไม่ต้องห่วงเรื่องความสะอาดนะครับ เพราะเขามีบริการดูแลรักษาและเปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีครับ สาม ดูแลตลอดอายุสัญญานะครับ ทั้งค่าซ่อมและค่าเปลี่ยนไส้กรองเนี่ยมั่นใจไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแน่นอนครับสำหรับราคาของเจ้าเครื่อง Coway Noble ตัวนี้นะครับ Subscribe เริ่มต้นที่เดือนละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท และยังสามารถจ่ายแบบตัดผ่านบัตรเครดิตได้แบบชิวๆเลย ตลอดอายุสัญญาครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ coway dot co dot th หรือทางบูธของ Coway ก็ได้นะครับ ที่นั่นเขามีหลายราคาหลายรุ่นให้เราเลือกเลย จะเครื่องไหนฟังก์ชันไหนเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราสามารถเข้าไปเลือกชมก่อนได้เลยนะครับ